มาได้เป็นอาทิตย์อะได้มาทำความสะอาดบ้านลุงเดชเลยวันนี้อดไม่ได้ละก็เลยมาทำความสะอาดนะคะพอหม้อหุงข้าวด้วยพอตู้เย็นด้วย เจ็บหัวว่าสมศรีอะยากคนเดียวมันได้เหรอเนี่ยทำแต่ข้างนอกนะคะข้างในเปิ่นไม่ให้ยุ่งเออ สมศรีก็จะมาทำแต่ข้างนอกนี่แหละเจ้าจะมาล้างตอนนี้ เอาลูกน้องมาด้วยคนจ้าง <laughs> จ้างจ้างผู้ช่วยมาหนึ่งคนแล้วก็น้องบอลนำคนสามคนซ่อมเครื่องซักผ้าด้วยเจ้า จ้างหลานสาวมามันก็คัดตู้เย็นทำความสะอาดถอดตู้เย็นออก เหี่ยฟื้นเหี่ยฟื้นเนี่ย มันอดมันได้เลยนะพอแต่อันนี้เอามาใส่น้ำแกก็เอาหอยมาแจ่ไว้
เนี่ยกะ
กิน
เนี่ยกะเทพ
จะกิน ซื้อมาไว้กับโอ๊ตตายเอาเดี๋ยวบ่ะ
โอ้ ซื้อมาจะนี่ก็ตายกันดู
ชื่อมันหา หาคนเดียวจ้ะ
นี่ใหญ่ที่เป็นหางเป็นหัว
ผมไปหูมันเอาก็เลยจ้ะเอาไว้ห้าจ้ะ
ต้องกินได้วะนี่
เดี๋ยวใจหมดอะ
ตามได้ได้ไหม
แข็ง
มึงไอ้อย่างมึงนะเอาน้ำทรายใส่เขย่าเขย่าน้ำล่างมันแน่
เดี๋ยวที่แรกมันก็จะใส่กา
ถ้ามึงทำความสะอาดนะถ้ามึงข้ากูมาแหมหกเดือนกับปู่ฝรั่งถ้ามึงทำความสะอาดเหมือนที่ที่ทำมันนี่นะมึงต้องทำในบ้านนะทำนอกนี่นะกูจะซื้อรถเขียงให้มึงใหม่
เอาเด็ด
เอาละ รถเชียงนู่นได้เหมา
จับมือ มันนี่จับมือเราบอกบอกบอก
โอ้เอามึงยาวอย่า
นี่ยังยังอ่ะ
เอาเด็ด ฟังลูก
จะอยู่เหมือน
ก่อนก็จะมาเอาเอาเด็ดบอกก่อนจะมาทำความสะอาดรออ่าแบ่งกับคนเกินไง
แต่ละจริงเหมือน เอามาอย่าง
เฮ้ยหุบปากหุบปาก
เมา
ถ้าก่อนเปิดจะมาเอาเด็ดบอกให้น้องหลวงหน้าน้องจะมาง่ามือก่อนแล้วก็แบ่งกับคนเกิน
วางแผนไว้
เนี่ยได้มันก็ถึงเปลี่ยนอีก
แบ่งกับคนเกิน
เนี่ยเย่เหรอ
เฮียฟื้นนี่กะ
ของดังไฟ ดังอันนี้หลวมมันก็เอี้ย
ดินนี่มันกั้นแล้วมันเลียวมาลงมาเนี่ยบอล
ถึงเนี่ยอยู่
ไง
เนี่ย
เดี๋ยวขอมันหยุดหน่อย
เอาอีดีกว่าพี่สีก็พี่สีจะมาพี่สีบอกน้องพ่อบอกบอกได้แล้วพ่อน้องมาเนี่ยก่อนไอ้ฝรั่ง
มึงพอมึงพอมองเข้าเลยอีเหอะ
แล้วจัดการหมดละ
มันดีว่ามองเข้านี่
ดีไม่งั้นมาหูเขาว่าไปน่ะ
อืม
มันดีกูจะซื้อทำไม
ล่างผู้จะล่างอย่างไรอ่ะ
มึงลากทางในมึงลากทางนอก
ลืมไป ก็ไม่ทราบเนี่ย
เข้าวันหูเตี้ยสามวันสามวันมาเนี่ย เราไปหน่อยเถอะจมเงา
เปิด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 
ผมล่ะ ไปอมตะพุตะพือไป
ไปทางไหนก็ไป
เราสองสามคนเลยนะ
เอาไว้เดี๋ยวสองสามขวดทำมีกระหน่ำ
เรียนไปพาพาไอ้ไปเพราะไอ้
บ้าน
อันนี้มัน
กุยบามึงฮะถ้ามันดังให้ที่มึงเอาปูนมาแปงกอกองมันจบ
เยี่ยม
เออ แปงมันตะวันต่อโลกจบง่ายที่มันจะได้
ว่าอย่าเอาดอลลาร์เป็นเล็กมันสมาเดียว
ทีแล้วมันไม่หนาวเดี๋ยวมัน
อยู่ในห้องผมละ
มึงอย่าไปไว้อย่างในห้องกูถามกันเลย
อ้าว อยู่ข้างนอกผมยังพอลองหน้าท่องไว้นี่ เนี่ยขึ้นเริ่มเจ้ามา
ก็โต๊ะโต๊ะกูวางไม่จัดดีแล้วมึงอย่ามาวางบนหลังตู้เย็นมันกับข้าวกับข้าวเอาเข้าในเฮียนกูมันว่ากูมันเจี๊ยดให้มึงน่ะในเฮียนบ้านบ้านน่ะ
ต้องต้องในเงินต้องเดี๋ยวเนี่ยคนเดียวนั่น
ยังคนออกมาล่างเรื่องฝั่งพอถ้วยมีสักใบ
ล่างแล้วหมดละนะฮะน่ะเหลือแต่ของเข้าดอก
หันแล้วก็อดได้นะ ทนได้แต่นะสมศรี หู้นะว่าถ้าเขาทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวมันก็สกปรกแต่ว่ามันก็ต้องทำนะคะ มันเป็นเนี่ยหยาเปิ้นฮ้องอะหยังแมงใบกะมันมาก่อติมันเอาขนขี้ดินมาแปลงหางน่ะเออเต็มหมดเพราะว่าลุงแกบ่ค่อยเจ็ดค่อยกวาดเนาะ พอเตอะปูกระเบื้องอย่างดีสิ่งเนี่ย แต่ก็ ดำกิ๊กพอโต๊ะนี่เตอะสมศรีจะคัดโต๊ะตัวนี้ ก็จะยกตู้เย็นออกน้องบอลแปลงโต๊ะวางตู้เย็นไว้ให้แล้วเนาะ ยกตู้เย็นออกเอาโต๊ะนี่จะเอาไปไว้ที่หน้าห้องใหม่เจ้า พอเอาไว้ก็ลุงเดชมันเปื้อน ก็เลยแปลงโต๊ะวางตู้เย็นใหม่นะคะสมศรีก็จะล้าง แล้วก็เดี๋ยวจะแปลงโต๊ะวางหม้อหุงข้าวให้แกแหมอันหนึ่งให้น้องบอลแปลง อันนี้ก็ล้างก็จะเอาไปไว้บ้านหลังใหม่เจ้า มันโอ้เสียดายโต๊ะมันจะหยังอะ เดี๋ยวหน้าบ้านหลังใหม่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วไงก็จะให้ หลอนยกไปวาง ไว้ แค่ไม้ไผ่ก็มีแล้ว มาทำความสะอาดนะสมศรีทำบ้านปุ่นแล้วก็มาทำบ้านนี้บ้านปุ่นก็ทำนะ เพียงแต่ยังไม่ได้ได้ลงคลิปแต่บ้านหลังปุ่นนะแต่ว่าว่าจะมาทำให้ลุงเดชแต่ว่าผมได้อยู่เจ้า อันนี้ทำเสร็จแล้วเห็นไหมเอาโต๊ะมาเปลี่ยนแล้วเจ้า เดี๋ยวจะวางเดี๋ยวจะแปลงโต๊ะวางข้างตู้เย็นหนึ่งอันให้แกเอาวางของวางหม้อหุงของหุงข้าวปลั๊กไฟมันอยู่ตรงนี้เนี่ย อันนี้ล้างแล้วตู้เย็นนะ ล้างแล้วก็ยังเหม็นอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้จะยังจะได้เดี๋ยวจะไปเอาถ่านมาใส่ก่อน อยู่สวนก็แต่ถ่านดังไฟกับเมลุงเดชอะ ว่าเฮ้ยกำได้เถียงเบ๊ะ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 เจ็บหัวคนเฒ่าน่ะบ่ น่ะบางคนก็ว่าสมศรีอู้เสียลุงเสียงดังสมศรีเป็นคนเสียงดังอยู่แล้วนะคะแล้วถ้าอุ้มดังแกก็ไม่ได้ยินถ้าอุ้มดังมันก็มันสะใจมันจะด่าแกนะ ทุกคนที่นี่มันก็จะหูจักนิสัยสมศรีนะพอโต๊ะนี่จะดำกิ๊ก สมศรีก็จะล้างโต๊ะนี่แหมกำ โต๊ะนี่ก็เอาไว้ให้แกแกทำกับข้าวตรงนี้ไงขี้ฝุ่นเนี่ยเป็นกล่องท่วมหัวเลย อย่างที่สมศรีถ่ายให้ตอนเจ้านั่นแหละมันก็อ้นได้นะเออน้องบอลกวาดออกไป ก็หลานสาว นี่เจ้า ช่วยกันเอาน้ำ น้ำก็มีนะสมศรีเทปูนให้เรียบร้อยแล้วนะแต่แกเหมือนกับได้เทปูนเลยเนาะตอนเจ้าที่สมศรีถ่ายเนี่ยถ้าใครเห็นคลิปแหมคลิปก็จะหัน
เอาลงฟ้าใส่เอาเนี่ย งอเหงาต้อง
อย่าทักไว้นักข้านนี่
ลงฟ้ามาใส่ ไอ้ก็
ถ้ามีอย่างเลียก็ได้หมานะหมาเลียเพื่อเพื่อเพื่อ
มันไม่มันไม่เรียกมันสีนั่นหรอ
มา พ่อหลวงใส่ตรงกันตรงหอย
หรือว่า
มึงเอาไปเผาอย่างหมดเมื่อกี้
เนาะ เอาไปผม ไปจำน้ำจำเดียว
อันแรกข้างตังเนี่ย
ตุ้ม
ปะเลยอย่าไม่
ยาวเด่นก็ไกลไกลคนลงจาน
เด็ดมึงมีเกิบจุกกะ
อันนี้มันใส่แบบได้มันรู้ผิง
เอาแก้มแกเอามันแกเอาก็ก็
นั่งนะ
มันอบอ้าวเนี่ยมันเป็นหอในตีนเนี่ยหัว
โต้เลยหูโต้เลย ไปนี่มันต้องไปไหนถ้านี่มันได้นะ เอาโต้นี่มันมันขึ้นหมดเลยเนี่ย
ที่มึงเปิดแล้วอันนี้มึงล้างตังในมันนะ
ดูก่อนกัน
ล้างแล้ว ล้างคอมันกันละ สกปรกอีกเฮ้ยดู ตังก้นมันทำต่างหากแหละ
นี่มันก็
มึงล้างแล้วก็มึงฝากเอาไปความอ่ะ
เอาความกับน้ำจะเข้าชอบ
ชอบซื้อใหม่มันมาเจ้าใจมันยางก่อนบ่ อันนี้มันอันนี้มันสกปรก
แบบต้องอุ่นทิพย์ แบบต้องอุ่นทิพย์แบบอุ่นนาน
เออ บอสมาเอาน้ำมาพิธีไปหน่อยนะ น้ำในถังใน
นี่นั่งนะเบื่อ
น้ำในถังแล้วขวางมาเลยที่มันอันนี้มันสกปรก
ใส่เป็น
น้ำในถังสีแล้วขวางเนี่ย
มึงนั่งนี่ดีไง
กูซื้อถังอันนี้มาใส่น้ำเฮ้อกำใส่เอามาใส่หอย จะยอมเถอะ
แล้วไปซื้อหาซื้อนี่มาด้วย
ซื้อยาน้ำตาลมีไหมนะ
ซื้อ อันข้าวคั่วกับที่หอมแดงของน้องสำคัญที่สุด
หอมแดงห้าน้ำตาลข้าวคั่ว
พริกแห้งมันมีเหรอเด่น
ลืม ฮัลโหลมี
เออ อันน่ะ